ตรงน้าเพิ่งอยากค้างมามันไก่
ไหนของโบแม่ใช่ไหมฮะ
ให้มันปวนสามเมืองอยากฟังว่ามันไก่
เบอร์แบบเมื่อกี้อันนี้มีอะไร
มาซื้อมันเมื่อเก่งนะแม่เราเปิดกระมือมา
Tao heo mà cái
อยู่ยังนานเลย
Cho mẹ u
นี่กูให้ดูปล่อยเหรอนี่กูให้ดูปล่อยเหรอบ่ให้
หักงาน
นี่นะดูปล่อยเนี่ยดูปล่อยพูดออกพุงเนาะอำให้หมดโมสัญญาเนาะ
อีตุยเยอะนะ
ไอ้ไอ้บริการดี
เอออ๋อแกก็แค่รอบก็แค่รอบอ๋อยัง
เอออันนั้นมันเป็นลุงจุ่มเหมือนนั่นแต่มันไก่มาอยู่จอมลุงถักมองนะ
แกเมื่อก่อนแกเจ๊ก่อนนี่
แม่โย ไอ้ห้อยแม่โย
เออนั่นน่ะ
นับก่อนเป็นมูก่อนกินมึงพัง
อันนั้น
ฉลองฉลอง
ถักมองอันนั้นกับลุงถักโยอ่ะ
นับก่อนไปเดิน
ใจห้อย
ขอหนึ่งร้อยซับนะครับ
ก่อนนึกก่อนมาใส่ก่อนก่อนนึกก่อนซ้อมก่อนแค่ที่
ถ้าหาเขาว่ามัน
ฮัลโหล
เหมือนอย่างลุงถักมองลีแต่
ฮะ
ไปซ่อมไปซ่อมโกเลย
ที่อยู่ที่เศร้าพี่เฮาก็ตายในมันปีเมปีเมืองห้วยเมืองห้อง
ไปโต้เมื่อกี้มึง
ฮัลโหล
เมืองพี่เฮาก็ตายในเป็นเมืองประลองก็เลิงนานาตั้งกว่าใจพี่ปอนนำเมืองนอ
โอ้ยเฟนหนักทำไมไม่รับเฟนหนักนะเมื่อตกอะ